สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องนุธนากรสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่กับนุธนากรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสได้มาทำงานครับพี่น้อง เฮาบ่ทันได้เข้าสวนเด้นะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบอิเล็กโทนลำซิ่งนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องอีกมื้อหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ และสิพาพี่น้องเบิ่งหน้างานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศหน้างานของเฮาครับ มามื้อนี้ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนตรีของเฮานะพี่น้องนะครับ วันนี้กับทีมงานของคุณพี่ดินนะครับ ทีมงานสมศรีการดนตรี สวัสดีครับ เอาก็เสีย มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียว
โอ้ย มาผู้เดียว บ่เป็นหยังดอก น้องฟ้าว่างมื้อนี้ เริ่มลองเซาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเริ่มแฮลโล ว่าเป็นตะม่วนให้นะ เชิญ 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 สัญญาอยู่ข้างบ่อโพน น้ำตาจะหล่น คิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม นอกจากบ้านกลางทุ่งเดิม ที่เราเคยสบตาสัมมา เชิญ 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 ฟ้อนนำกันนะพี่น้องเด้อ
เห็นบั้งไฟใหญ่ตำนานฝนที่ชูเกต คนไทยเห็นได้กล่าวขอพ่อแผน ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์สร้างสรรค์ผลงาน ประถมบันเทิงศิลป์ เป็นฝ่ายบริหารมื้อนี้ นำพาความม่วนความซื่นฝากพี่ตอนน้องด้านหน้าเวที 22 ของ 14 นั่นก็คือบุญเดือนหกหรือว่าบุญบั้งไฟ ขอเสียงพี่น้องอำนาจเจริญรอบนี้ดังๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สุขกันในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน